ใจสั่นอีกแล้ว ปุ๊กลุกปล่อยซีนเผ็ดรัวๆแผ่นหลังขาวจั๊วแสบตา ส่วนด้านหน้าทำไฟลุก ช่วงนี้ขยันเปิดโหมดเซ็กซี่ทำไอจีไฟลุกท่วมอีกแล้วค่ะสำหรับดาราสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์หลังจากที่ปล่อยซีนแซบแบบจุกๆ ให้แฟนๆ ได้ติดตามกับชุดว่ายน้ำอวดหุ่นเป๊ะปังไปหมาดๆไหนจะแฟชั่นเผ็ดๆ ที่ต้องยอมรับเลยค่ะว่าเด็ดเกินต้าน จนแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์สนั่นไอจีกับทุกคอลเลกชันที่ไม่ว่าจะหยิบจับชุดไหนมาสวมใส่ ก็ดูถูกอกถูกใจแฟนๆ ไปหมด อย่างล่าสุดก็จัดให้อีกเซต กับชุดเดรสสีชมพูสดใส ดีเทลเปิดหลังโชว์ผิวขาวออร่า ส่วนด้านหน้าก็แหวกเว้าโชว์เนินอกเบาๆ ให้ใจสั่น บวกกับรอยยิ้มความสดใส ที่เห็นทีไร ก็อดใจที่จะเข้ามาคอมเมนต์แซวในความสวยความแซ่บของสาวปุ๊กลุกไม่ได้เลยค่ะ แต่เอ๊ะ ขยันเสิร์ฟความเซ็กซี่จนเต็มคาราเบลแบบนี้ ไม่รู้ว่าหนุ่มคนสนิทอย่างไมค์ภัทรเดชจะว่ายังไงบ้างคะ